หลวงพ่อจงพยากรณ์หลวงพ่อฤาษีเธอก่อนจะเกิดมาเธอมีสัญญาถามว่าสัญญาอะไรขอรับท่านก็บอกว่าหลังจากอายุ สี่สิบ ปีไปแล้วเธอต้องลาจากพุทธภูมิแต่ว่าเวลานี้เธอต้องทำให้เข้มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่าท้อถอยทุกอย่างจะประสบกับทุกอะไรก็ตามจะต้องสู้กับทุกตั้งใจปฏิบัติตามกิจพุทธภูมิทุกอย่างเมื่อลาจากพุทธภูมิแล้วสิ่งที่เธอลาเธอขอสัญญากับพระพระท่านจะให้แล้วว่าจะได้ตามนั้นแต่ว่าเธอจะต้องทำกิจพุทธภูมิต่อไปจนกว่าจะตาย ท่านสาธุชนพุทธบริษัทวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็เป็นอันว่าหลังจากนั้นมาหลวงพ่อจงก็พยากรณ์ท่านก็บอกว่ากสิณทั้งสิบประการนี้เธอใช้ได้หมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเธอเองหมายถึงอาตมาคล่องในกรรมฐาน สี่สิบ แล้วก็มหาสติปัฏฐานสูตรแต่การคล่องประเภทนี้มันใช้ไม่ได้ก็กราบเรียนถามท่านว่าทำไมขอรับท่านก็เลยบอกว่าเธอคล่องเฉพาะการจำและก็มีความคิดเหมือนกันแต่ว่าคิดน้อยเกินไปคำว่าคิดน้อยก็หมายความว่าคิดมากแต่มันถูกน้อยต้องคิดให้น้อยๆแต่ถูกมากก็เลยกราบเรียนถามท่านว่าจะคิดอย่างไรจึงจะคิดน้อยแล้วก็ถูกมาก ท่านบอกว่าอันดับแรกที่จะทำอะไรทั้งหมดให้คิดถึงอริยสัจเสียก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกขสัจสำหรับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราเชื่อกันแล้วเป็นของสำคัญอย่างยิ่งก็จริงแลแต่ทว่าเราคิดกันทุกวันแล้วอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ว่าสอนใครทั้งหมดเมื่อขั้นสุดท้ายท่านก็ลงอริยสัจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสอนชาดกหรือพระสูตรก็ใช้อริยสัจทุกอย่างใช้อริยสัจหมดแต่ว่าลีลาการสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคมีลีลาต่างกันคนหนึ่งท่านพูดไปอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งท่านพูดไปอีกอย่างหนึ่งเพื่อความเข้าใจของแต่ละบุคคลสำหรับพวกเราไม่ฉลาดเท่าท่าน ก็กราบเรียนถามท่านว่าอริยสัจมีสี่อย่างอย่างไหนสำคัญที่สุดขอรับท่านบอกเธอไม่ต้องคิดมากคิดให้เข้าใจเพียงแค่ทุกขสัจอย่างเดียวว่าเอาแต่เพียงความจำเอาเข้าใจให้เข้าใจจริงๆถ้าเห็นทุกตัวเดียวอีกสามตัวปรากฏคำว่าสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ในเมื่อเรารู้ทุกข์เราก็รู้ว่าใครทำให้เราเป็นทุกข์อะไรทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ต้องไปนั่งคิดถ้าเราเห็นทุกข์และเข้าใจในทุกข์แล้วก็มีความเบื่อหน่ายในทุกข์เพราะการเกิดนิโรธความดับมันก็เกิดเมื่อนิโรธความดับเกิดขึ้นมาแล้วก็ชื่อว่าถึงที่สุดแห่งพุทธศาสนาคือเป็นความเข้าใจถึงที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ก็กราบเรียนถามท่านบอกว่าในเมื่อหลวงพ่อยังอยู่ก็ดีหลวงพ่อปานยังอยู่ก็ดีกระผมอาจจะคุมตัวอยู่ได้แต่ว่าในการต่อไปข้างหน้าจะเป็นอย่างไรท่านก็บอกว่าสองคนนี้เขาปรารถนาตรงสาวกภูมิแล้วก็เป็นคนขยันเล่นอภิญญาสมาบัติสองคนนี้ต้องอยู่ในป่าสงเคราะห์คนและสงเคราะห์ภิกษุสามเณรที่ต้องการในป่าที่เข้ามาในป่าเป็นหน้าที่ของเธอทั้งสองแต่สำหรับตัวเธอเองคืออาตมาต้องชำระหนี้เขาเพราะเป็นหนี้เขามากชาติก่อนใช้คนมากใช้แรงงานเขาก็มากใช้ชีวิตเขาก็มากเพราะเคยเป็นกษัตริย์บ้างเคยเป็นแม่ทัพบ้างต้องรบราฆ่าฟันมาทุกชาติและอีกประการหนึ่งผลแห่งการรบราฆ่าฟันฆ่าคนมามากแล้วฆ่าสัตว์ก็มากการฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้หมายความว่ายิงสัตว์เล่นฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงคนเพื่อทำสงครามแต่ว่าในการครองชาติก็ต้องฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงกันบาปตัวนี้จะรุกรานเธอตลอดชีวิตนั้นหมายความว่าอาการทางร่างกายของเธอไม่มีอาการปกติจะมีการป่วยทุกวันวันไหนที่เรียกว่าไม่ป่วยไม่มีแต่ว่าทั้งทั้งที่เธอป่วยเธอก็ต้องทำงานแล้วงานของเธอก็หนัก เธอจงจำไว้ว่าเวลานี้เธอเป็นพระวัดบางนมโคแต่ว่าในกาลต่อไปเธอจะไม่ได้อยู่ที่วัดบางนมโคนี่เพราะคนบางนมโคก็ต้องเป็นคนบางนมโคเธอไม่ใช่คนบางนมโคเธอเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีแต่มาอยู่ที่บางนมโคตั้งแต่เด็กก็ถือว่าถ้าญาติข้างพ่อก็อยู่สุพรรณบุรีญาติข้างแม่อยู่อยุธยาและจังหวัดธนบุรีแต่ว่าเธอจะต้องย้ายจากวัดบางนมโคไปเข้าในกรุงเทพมหานครในเมื่อท่านปานมรณภาพแล้ว ก็ถามว่าหลวงพ่อปานท่านจะตายเมื่อไรขอรับท่านก็เลยบอกว่าท่านปานตายปีนี้แหละปีนี้ท่านปานตายแต่เธอก็จะอยู่ที่วัดบางนมโคอีกหนึ่งปีหลังจากนั้นก็ต้องเข้าไปในกรุงเทพมหานครก็ถามว่าในกรุงเทพมหานครผมไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนท่านเลยบอกว่าจะมีคนเขามาแนะนำเขาชวนไปอยู่ต่อไปจะได้เรียนบาลีเพราะว่าเวลานี้เธอสงสัยใช่ไหมว่าพระในกรุงเทพมหานครเวลาออกมาบ้านนอกเด่นเหลือเกินคนยกย่องสรรเสริญต้องหาพรหมมาปูให้แต่ความจริงพระท่านก็ไม่ได้ขอแต่ว่าชาวบ้านเขายกย่องว่าเป็นพระกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นมหาปริญญาเขาเรียกว่าพระดีสำหรับพระบ้านนอกเขาเรียกพระเลว อาตมาเองเคยถูกนิมนต์ไปในที่ต่างๆไปหลายแห่งก็มีพระชั้นพระครูบ้างเวลานั้นเจ้าคุณหายากบ้านนอกเจ้าคุณหายากเต็มทีแล้วก็มีพระมหาปริญญาบ้างชาวบ้านเขาเรียกพระครูกับมหาปริญญาว่าพระดีพระดีนิมนต์ทางนี้ครับพระเลวนิมนต์ทางนี้ครับเราไม่ใช่มหาปริญญาเป็นพระเลว ในเมื่อเธอฟังแบบนี้แล้วเธอก็เกิดความรู้สึกว่าพระในกรุงเทพมหานครชื่อว่าดีนั้นดีอย่างไรแล้วก็เป็นมหาปริญญากันอย่างไรเธอก็ต้องไปพิสูจน์เพราะเธอเป็นนักพิสูจน์จะต้องพิสูจน์ยันตายและต่อไปภายในเบื้องหน้าก็จะเป็นคนที่ชาวบ้านเขานินทาอยู่ตลอดเวลาเขาจะนินทาว่าร้ายกล่าวโทษตลอดเวลาแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าทนไม่ไหวในฐานะเป็นพระเหลืองเราก็เป็นพระเขียวก็ถามว่าพระเหลืองพระเขียวเป็นอย่างไรขอรับท่านบอกว่าในเมื่อเธอพูดตามความเป็นจริงตามที่ศึกษามาเหมือนกับคนที่กินข้าวกินแกงมีลิ้นลิ้นมีประสาทรู้รสแต่ว่าต่อไปจะปรากฏว่าคนประเภทกระจำมีมากกระจำไม่มีประสาทไม่รู้รสไม่รู้เปรี้ยวไม่รู้เค็มถึงแม้ว่าเขาจะแช่ไว้ในหม้อแกงก็ไม่เคยรู้รสแกงข้อนี้ฉันใดในกาลต่อไปคนที่อวดตัวว่าเป็นคนที่มีความรู้เขายกย่องกันว่าเป็นความรู้เลิศชั้นประเสริฐเขาจะไม่เชื่อสวรรค์ไม่เชื่อนรกไม่เชื่ออภิญญาสมาบัติไม่เชื่อสมาธิจิตเขาก็จะคิดว่าเธออวดอุตริมนุสสธรรมบ้างเขาจะคิดว่าเธอเป็นคนบ้าบ้าง ในเมื่อเป็นอย่างนี้เธอจงจำไว้ต้องถือขันติความอดทนเชื่อพระพุทธเจ้าเวลานี้เราเชื่ออยู่แล้วเราก็เชื่อต่อไปที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกจำไว้เสมอว่าเห็นหน้าคนคิดว่าคนนี้เวลานี้เขาดีแต่เวลาต่อไปข้างหน้าเขาอาจจะนินทาเราเราจะต้องไม่โกรธเขาก็ถือว่าเป็นนิสัยของเขาเป็นสมบัติของเขาแล้วมันก็เป็นสมบัติของเราที่เราเกิดมาเพื่อให้เขานินทา ท่านก็สอนตามนี้แล้วก็ถามท่านว่าคนที่มีความรู้แต่ไม่ปฏิบัติตามความรู้จะมีหรือขอรับท่านบอกว่าก็ดูพระที่วัดบางนมโคก็แล้วกันที่ท่านปานสอนกรรมฐานมีพระกี่องค์ที่ทำกรรมฐานบ้างและมีกี่องค์ที่ไม่ทำกรรมฐานและมีพระกี่องค์ที่เชื่อท่านปานจริงๆและมีพระกี่องค์ที่ไม่เชื่อท่านปานต่อหน้ามีความเคารพแต่ลับหลังเหมือนกับลิงหลอกเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อไปในเบื้องหน้าคนประเภทกปิลภิกขุจะมีมากมายในเขตพระพุทธศาสนาตอนนั้นก็ไม่ได้เรียกกปิลภิกขุก็ถามท่านว่ากปิลภิกขุมีในหนังสือเล่มไหนขอรับท่านบอกว่ามีในพระธรรมบทเล่มหนึ่ง กปิลภิกขุหรือเรียกกันว่าพระกบิลเมื่อสมัยนั้นเมื่อสมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธกัสสปะยังทรงชีวิตอยู่เธอก็เรียนจบพระไตรปิฎกมีพี่ชายพี่ชายก็บวชพร้อมกันพี่ชายเป็นคนแก่รู้สึกตัวว่าเป็นคนแก่แต่ความจริงก็ยังไม่แก่ไม่ขอเรียนพระไตรปิฎกเรียนเฉพาะความรู้ในด้านวินัยธรรมะพอสมควรพอเอาตัวรอดแล้วก็ฝึกในด้านปฏิบัติสำหรับปริยัติก็พอรู้บ้างตามสมควรพอเอาตัวรอดทั้งสองคนนี่มีผลไม่เสมอกันพี่ชายไม่ช้าก็เป็นอรหันต์กปิลภิกขุเธอมีลูกศิษย์ลูกหามากทุกคนยอมรับนับถือว่าเธอจบพระไตรปิฎกก็มีลูกศิษย์มากเมื่อมีลูกศิษย์มากก็มีลาภสักการะมากหนักๆเข้าเธอก็เปลี่ยนแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่างนี้เธอก็พูดอย่างโน้นพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเกิดมาแล้วเมื่อตายแล้วไม่สูญถ้าจิตยอมรับความดีเวลาจะตายก็ไปสู่สุคติถ้าจิตยอมรับความชั่วก็ไปสู่ทุคติอย่างนี้เป็นต้นเธอก็กลับพูดไปอย่างอื่นว่าตายแล้วมีสภาพสูญอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเธอก็เทศสอนคนอื่นเขาแต่เธอไม่เชื่อในที่สุดเธอตายไปแล้วเธอก็ลงอเวจีมหานรก มาสมัยพระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสขึ้นมาเธอเกิดขึ้นมาเป็นปลาทองเด็กทอดแหเอาไปได้พ่อเอาไปถวายพระราชาพระราชานำไปหาพระพุทธเจ้าเกล็ดเหลืองเหมือนทองคำแต่เวลาอ้าปากกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระฟุ้งทั่ววิหารเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารถามเธอว่าเธอมาจากไหนเธอก็ตอบว่ามาจากอเวจีมหานรกถามว่าเธอชื่ออะไรเธอก็บอกว่าเมื่อก่อนเธอชื่อกปิลภิกขุในสมัยพระพุทธกัสสปะพระพุทธเจ้าถามว่าแม่ของเธอไปไหนเธอก็ตอบว่าแม่ของเธอไปอเวจีมหานรกเพราะด่าพระร่วมกันน้องสาวไปไหนน้องสาวไปอเวจีมหานรกถามพระพี่ชายของเธอและพระพี่ชายของเธอไปนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายเห็นว่าเธอสอนชาวบ้านสอนพระเปลี่ยนแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะคนที่จบพระไตรปิฎกไม่ได้จบองค์เดียวที่จบพระไตรปิฎกตามธรรมดาก็มีเป็นพระอรหันต์ก็มีแม้แต่พระอรหันต์เข้ามาเตือนเธอก็ไม่เชื่อกลับด่าพระด่าพระธรรมดาด่าพระทรงฌานด่าพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นเห็นว่าไม่เป็นเรื่องก็ไปบอกพระพี่ชายให้มาเตือนพระพี่ชายมาเตือนเธอก็ด่าพระพี่ชายไปเสียอีกหาว่าพระพี่ชายไม่เคยเรียนอะไรเธอจบพระไตรปิฎกคนโง่เง่าเตาตุนอย่างนี้อย่ามาสอนกันพระพี่ชายก็ต้องกลับเข้าป่าไป ต่อไปสภาพของเธอก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ฉันจะไม่พยากรณ์ว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะไปอเวจีมหานรกแต่เธอก็จะพบกับคนที่เขาถือว่าเขามีความรู้ดีแต่เขาก็จะไม่เชื่อในวาทะที่เธอกล่าวที่เธอสอนเธอจะต้องเป็นคนมีลูกศิษย์มากเธอจะต้องเป็นคนมีงานหนักๆทั้งทางโลกและหนักทั้งทางธรรมคือหนักทั้งชาวโลกและหนักทั้งชาวพุทธและพระการปกครองพระก็หนักการสร้างวัดก็หนักการสงเคราะห์ในการศึกษาเล่าเรียนก็หนักการสงเคราะห์คนยากจนเข็ญใจก็หนักหนักทุกอย่างชีวิตของเธอจะไม่เป็นชีวิตที่มีความสุขเหมือนชาวบ้านเขาเพราะร่างกายจะต้องหนักใจจะต้องคิดเมื่อจิตต้องคิดการต้องหนักในการงานแล้วกายก็ต้องป่วยเพราะกฎของกรรม พอนั่งฟังท่านก็นึกเศร้าใจคิดว่าเอ เรานี่ตายเสียเร็วๆจะดีกว่ากระมังก็ถามท่านนะว่าผมอีกกี่ปีจะตายขอรับท่านก็บอกว่าถ้าเป็นอายุขัยของเธอก็ต้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแต่ว่าเธอจะตายตามนั้นไม่ได้เธอต้องใช้หนี้เขาก่อนถามว่าต้องใช้หนี้ไปกี่ปีขอรับท่านก็บอกว่าสุดแล้วแต่พระจะสั่งเธอต้องเป็นพระที่อยู่ในอำนาจของพระปฏิบัติตามพระสั่งทุกอย่างพระสั่งทำแบบไหนทำแบบนั้นพระท่านจะช่วยทุกอย่างให้สำเร็จทั้งๆที่เธอป่วยก็ต้องลากสังขารไปดูงานก่อสร้างต้องลากสังขารไปสงเคราะห์ในธรรมะของเขาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาเป็นเจ้าหนี้เธอเป็นหนี้เขามาตั้งแต่ชาติก่อนต้องไปชำระหนี้เขา ฟังแล้วก็เศร้าใจบรรดาท่านพุทธบริษัทเกิดมากับเขาชาติหนึ่งจะหาความสุขสักหน่อยก็ไม่ได้แต่ท่านก็พูดให้ดีใจว่าจิตใจของเธอมีความดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นทุกข์มันจะหนักอย่างไรก็ตามแต่ว่าใจของเธอเป็นสุขเพราะเธอมีความรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชนะแล้วจากกฎของกรรมและก็ชนะในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายก็ถามท่านบอกว่าผมปรารถนาพุทธภูมิชาตินี้จะมีบุญวาสนาบารมีเต็มหรือขอรับท่านก็นิ่งนิดหนึ่งสักหนึ่งวินาทีท่านบอกว่าพระท่านบอกว่าถ้าเธอมีอายุถึงหกสิบปีบุญวาสนาบารมีปรารถนาพุทธภูมิของเธอก็จะเต็มชาตินี้แต่ว่าเธอมีอายุแค่ยี่สิบเจ็ดปีจะต้องแบกบุญวาสนาบารมีต้องบำเพ็ญบารมีไปอีกหลายชาติก็หนักใจก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะไม่เอาพุทธภูมิดีไหมเคยไปเที่ยวชั้นดุสิตเห็นเทวดาชั้นดุสิตที่มีบารมีเต็มคอยตรัสเป็นพระพุทธเจ้ามากมายเหลือเกินผมไม่ทราบว่าผมจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไหร่คงจะคอยไม่ไหว ท่านบอกว่าไม่เป็นไรเธอก่อนจะเกิดมาเธอมีสัญญาถามว่าสัญญาอะไรขอรับท่านก็บอกว่าหลังจากอายุสี่สิบปีไปแล้วเธอต้องลาจากพุทธภูมิแต่ว่าเวลานี้เธอต้องทำให้เข้มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่าท้อถอยทุกอย่างจะประสบกับทุกอะไรก็ตามจะต้องสู้กับทุกตั้งใจปฏิบัติตามกิจพุทธภูมิทุกอย่างเมื่อลาจากพุทธภูมิแล้วสิ่งที่เธอลาเธอขอสัญญากับพระพระท่านจะให้แล้วว่าจะได้ตามนั้นแต่ว่าเธอจะต้องทำกิจพุทธภูมิต่อไปจนกว่าจะตาย เมื่อท่านพยากรณ์อย่างนี้แล้วก็รู้สึกเศร้าใจว่าเรานี่เป็นคนมีกรรมจริงๆก็เลยอยากจะรู้กรรมของตนให้มันถนัดเราใช้ของเราเองพอได้บ้างพอสมควรแต่อาศัยบารมีของท่านถามว่าหลวงพ่อขอรับผมอยากจะดูภาพเก่าภาพเก่าเคยฆ่าฟันกันมามากมายขนาดไหนชาติไหนบ้างท่านก็ทำให้ดูสิบชาติก็เห็นว่าตัวเองสร้างทั้งบาปและทั้งบุญบุญก็สร้างจริงๆบาปก็สร้างจริงๆคนต้องตายเพราะคำสั่งก็มากฆ่าเขาเองก็มากสัตว์ช้างม้าวัวควายที่ต้องเป็นอาหารเป็ดไก่นับไม่ถ้วนก็มานั่งนึกดูว่าถ้าสัตว์ทั้งหลายหรือคนทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างมาทวงกรรมเราใช้ชาตินี้ไม่หมดแน่ พอนึกในใจเพียงเท่านี้ท่านก็บอกว่าคิดอย่างนั้นไม่ถูกชาตินี้ใช้หมดแน่เอาแค่เศษของกรรมที่เหลืออยู่แล้วก็ใช้เขาแต่การใช้ให้หมดมันไม่มีหรอกแต่ว่าสามารถหนีกฎของกรรมได้ถามว่าหนีไปไหนครับท่านก็บอกหนีไปอยู่ในแดนที่มีความสุขที่ไหนที่เรียกว่าเอกันตบรมสุขเธอจะไปอยู่ที่นั้นได้นี่เป็นคำพยากรณ์ของหลวงพ่อจง แต่ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าลืมนะว่าต้องยึดอริยสัจเป็นสำคัญอริยสัจที่จะต้องตั้งใจทำให้มั่นก็คือทุกขสัจเข้าใจในทุกขสัจอย่างเดียวให้ได้จริงๆแล้วเธอจะเข้าใจผลในทุกขสัจแต่ว่ากรรมฐานทั้งสี่สิบกองจะต้องซ้อมไว้เป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญาอย่าทำเป็นอันขาดการทำอภิญญาไม่ใช่วิสัยของเธอเป็นวิสัยของสององค์นี้ต้องอยู่ป่าต้องใช้อภิญญาเธอจงเก็บอภิญญาไว้เป็นคู่มือเป็นคู่ปัญญาเพื่อเข้าใจในการตัดกิเลสก็กราบเรียนท่านนะว่าคนที่เขาเอาจริงเขาไม่ถามกันมันอยู่ที่กำลังใจของคนคนที่ปฏิบัติจะเอาจริงเอาจังเขาไม่ถามว่า ผมจะบรรลุชั้นนั้นชั้นนี้ไหมเขาไม่ถามกันมันอยู่ที่ใจของเราเราอยากจะหมดก็หมดเราอยากไม่หมดมันก็ไม่หมดถ้าเรายังติดในมนุษยโลกเทวโลกพรหมโลกมันก็ไม่หมด เมื่อคุยกันต่อไปถึงเวลาอันสมควรท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าท่านปานตายแล้ววันนะเธอสงสัยอะไรก็ไปหาฉันทุกอย่างฉันจะไม่ปกปิดจะเป็นความรู้เพื่อบุคคลหรือความรู้เพื่อส่วนตัวฉันไม่ปกปิดแต่ว่าฉันคิดว่าในต่อไปภายเบื้องหน้าเธอจะกลายเป็นคนขี้เกียจคือความรู้ทุกอย่างที่เธอมีอยู่นี้เธอสามารถทำได้ทุกอย่างเวลานี้ก็เริ่มขี้เกียจแล้วเมื่อทำใหม่ๆจริงๆขยันรู้นั่นรู้นี่ทำโน่นทำนี่พอทำได้จริงๆก็ขี้เกียจนี่เป็นวิสัยแท้เป็นกิจที่ต้องทำแต่สองคนนี่เขาขยันเขาต้องเข้าป่าเธอจงอย่าใช้อภิญญาสมาบัติที่สามารถทำได้ได้หรือไม่ได้ก็ตามเอาเป็นว่าถ้าทำได้ก็อย่าใช้ใช้วิชาความรู้ปกติธรรมดาและต่อไปนี้เบื้องหน้าก็จะได้รับความรู้พิเศษจากพระจะสามารถสอนให้คนเข้าใจเรื่องสวรรค์เรื่องนรกได้อย่างง่ายๆ ก็ถามท่านบอกว่าเวลานี้ที่ฝึกอยู่นี่มันง่ายหรือมันยากขอรับผมก็เห็นว่าไม่ยากท่านบอกว่าเวลานี้สำหรับเธอมันไม่ยากแต่คนอื่นเขายากมากและจงอย่าลืมว่าเธอจะต้องประสบกับถ้อยคำที่ต้านทานถ้อยคำที่กล่าวหาด่าว่าถ้าหากว่าบังเอิญจริงๆถ้าเธอรำคาญเข้าจริงๆเธอจะกลายเป็นพระเขียวแต่ฉันคิดว่าจะไม่เป็นพระเขียวจะมีพระองค์อื่นช่วยจะมีพระรูปร่างผอมๆสูงๆเข้มแข็งในพระศาสนาและพระองค์นี้จะได้อภิญญาสมาบัติแต่ว่าเป็นพระที่มีการปกปิดจะสนับสนุนเธอให้ทรงตัวเป็นพระเหลืองอยู่เพราะต่อไปเบื้องหน้าเธอจะเกิดความรำคาญถ้าเกิดความรำคาญถ้าพระองค์นี้ไม่เข้าช่วยเธอก็จะกลายเป็นพระเขียวหมายความว่าถอดสีเหลืองออกและก็ใช้ชุดเขียวใช้อภิญญาสมาบัติเป็นการหักล้างพระเหลืองพระเหลืองก็จะพากันผอมไปตามๆกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาชอบอภิญญาสมาบัติเราทำให้เราแก่ได้เราทำตัวเราให้หนุ่มได้แค่นี้ก็พอแล้วผิวขาวได้ผิวเหลืองได้แค่นี้ก็พอแล้วแต่เธออย่าทำมากกว่านั้นแต่ว่าฉันขอพยากรณ์ว่าเธอไม่มีโอกาสทำเพราะพระจะไม่อนุญาตเธอพระจะอนุญาตให้เธอเฉพาะให้เขารู้ตามความเป็นจริงว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงเขาสามารถเห็นนรกได้สวรรค์ได้เขาสามารถไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ด้วยกำลังของจิตที่เรียกกันว่าอธิสมานกายอภิญญาใหญ่อย่าไปสอนถ้าขืนสอนเธอจะเหนื่อยเปล่าเพราะวิสัยแบบนี้จะมียากสำหรับบุคคลที่จะพึงทำได้แต่ว่ามีอยู่แต่ก็ไม่อยู่ในฐานะที่เธอจะต้องเป็นครูต้องคนอื่นเขาเป็นครูกันเธอเอาเท่านั้นก็พอเป็นแค่ปัจจตัง ก็เป็นอันว่าคุยกันไปคุยกันมาท่านก็บอกว่าเวลานี้ก็เย็นแล้วฉันจะขอลากลับวัดนะก็เลยบอกว่าหลวงพ่อขอรับที่นี่มันจังหวัดกำแพงเพชรท่านก็เลยบอกว่าอินเดียเดิน สองถึงสาม นาทีก็ถึงวัดหน้าต่างนอกมันจะเดินสักกี่นาทีก็รวมความว่าพอพูดเท่านี้ท่านก็หายแวบไปเลยไม่ได้เดินไม่ได้ไปไหน ก็คิดในใจว่าเอ๊ะหลวงพ่อจงนี่คนหรือผีหลวงพ่อปานก็หันกลับมาบอกว่าคุณอย่าอากตัญญูครูบาอาจารย์อย่าไปนึกว่าครูบาอาจารย์เป็นผีหลวงพ่อจงนี่เป็นพระอภิญญาแต่ก็ไม่ใช่อภิญญาอย่างเดียวเป็นพระปฏิสัมภิทาญาณด้วยด้วยมีความฉลาดมากแต่ว่าพูดน้อยเพราะหน้าที่พูดมันเป็นหน้าที่ของฉันแต่ว่าถ้าฉันตายไปแล้วท่านก็ไม่ค่อยจะพูดมีอะไรบ้างเธอต้องไปหาท่านท่านจะเรียกไปหาท่านและท่านใช้ให้เธอพูดแทนท่าน จากหนังสือหลวงพ่อธุดงค์หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุง